หลังจากที่พระเอกนั้นล่วงตกไปยังหลุมขนาดใหญ่ ซึ่งก็เป็นที่ตั้งของหยกไข่มุกกบทองคำนั่นเองนะครับในสถานที่แห่งนี้มันก็มีแรงกดดันอันมหาศาลซึ่งพระเอกที่ได้ตกลงมาแล้วนะครับตัวเขาเองที่มีความแข็งแกร่งอยู่ในเพียงแค่แดนสวรรค์ขั้นที่7เท่านั้นก็เลยทำให้พระเอกนั้นไม่สามารถต้านทานการโจมตีนี้ได้และก็ยังถูกแรงกดดันกำลังที่จะหมดสติลงไปอีกด้วยนะครับแต่ทว่ามันก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกครั้งเพราะในขณะที่พระเอกนั้นกำลังหมดสติล่วงตกลงไปแล้วมันก็มีแผนที่ภูมิศาสตร์ระดับสูงนะครับก็ไม่รู้นะครับว่าแผนที่นี้มีความแข็งแกร่งระดับไหนรู้เพียงแค่ว่ามันได้ปรากฏตัวออกมานะครับได้ทำการช่วยชีวิตพระเอกเอาไว้ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าใครนั้นเป็นคนใช้วิชาหรือว่าลายมนต์ในการช่วยพระเอกนะครับแต่กูดูเหมือนว่ามันก็มีพลังโรบาเลียในการควบคุมบริเวณรอบๆตัวพระเอกเอาไว้และก็ยังสามารถต้านทานแรงกดดันไว้ได้อีกด้วยนะครับแต่ถึงแม้แผนที่ภูมิศาสตร์รูปนี้นะครับก็จะสามารถช่วยชีวิตพระเอกเอาไว้ได้แต่ทว่าพระเอกก็ไม่สามารถควบคุมมันได้เช่นกันนะครับเพราะเนื่องด้วยที่ก็ไม่รู้นะครับว่าแผนที่นี้มันเป็นของใครอะไรยังไงพระเอกก็ทำได้เพียงแค่หลบอยู่ในพลังโรบาเลียที่ถูกสร้างขึ้นมาเท่านั้นนะครับและตัวพระเอกนั้นก็ยังคิดว่าถ้าเกิดว่าไม่รีบหนีออกไปจากที่นี่แล้วล่ะก็คงจะติดอยู่ที่นี่ต่อไปเป็นแน่แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับเพราะตัวเขาเองก็ไม่สามารถควบคุมแผนที่ภูมิศาสตร์รูปนี้ได้เช่นกันแต่เนื่องด้วยที่มันเป็นพระเอกของเรื่องนะครับก็คงจะไม่ติดอยู่ที่นี่และก็ไม่ตายที่นี่แน่นอนนะครับมันก็มีแผนที่ภูมิศาสตร์อีกรูปหนึ่งนะครับมันก็เป็นแผนที่ที่ยังไม่สมบูรณ์แบบที่อาจารย์เฉาเฟยอยู่เคยให้พระเอกมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นสามารถรวบรวมหรือว่าแค่เพียนแผนที่นี้จนเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบได้แม้แต่จักรวาลนี้พระเอกก็สามารถควบคุมมันได้เช่นกันนะครับเรียกได้เลยว่าแผนที่นี้เทพมากๆถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นสามารถเขียนมันได้สมบูรณ์แบบมากกว่านี้พระเอกจึงได้นำเอาแผนที่นี้ออกมานะครับในการรวบรวมพลังทั้งหมดเพื่อที่ตัวเขานั้นจะสามารถดีดตัวกลับขึ้นไปได้และก็ได้ทำการดูดซับพลังทั้งหมดที่มีอยู่ในสถานที่แห่งนี้เพื่อมาเพิ่มความแข็งแกร่งให้เขาได้เช่นกันนะครับส่วนทางฝั่งของเหล่าองค์ชายคนอื่นที่อยู่ทางหน้าปากป่องนี้นะครับพวกเขาเองก็รู้สึกเสียใจนะครับโดยเฉพาะแม่นางหนิงนะครับซึ่งตัวเธอนั้นก็รู้สึกรักและก็เป็นห่วงพระเอกมากๆในตอนนี้หลังจากที่คิดว่าพระเอกตายไปแล้วก็ร้องไห้โวยวายใหญ่เลยนะครับไม่คิดเลยว่าเจ้าน่ะจะมาตายจากข้าไปได้รวดเร็วขนาดนี้เยอะอยู่ซึ่งมันก็ทำให้องค์ชายสุดเสียงนะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เขานั้นจะพุ่งเข้าโจมตีเพื่อจัดการฆ่าพระเอกแต่ที่จริงแล้วก็ไม่ได้คิดฆ่าพระเอกแต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงแค่การหยอกล้อข่มขู่พระเอกเท่านั้นแต่ในตอนนี้ก็ไม่คิดเลยว่าจะเกิดอุบัติเหตุจนทำให้พระเอกนั้นถึงแก่ชีวิตไปนะครับก็ทำได้เพียงแค่เศร้าเหมือนกันนะครับก็อยากจะไว้ชีวิตพระเอกเพื่อที่ตัวเขานั้นจะไว้วางใจพระเอกในอนาคตได้นะครับก็ไม่รู้นะครับว่าองค์ชายสุดเสียง มีแผนการอะไรนะครับแต่ในตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่ภาวนาไว้อาลัยพระเอกเท่านั้นสิ่งเดียวที่เขานั้นจะต้องทำคือนำเอาไข่มุกกบหยกทองคำนี้กลับไปให้กับนิกายเจิ้งหยางของพวกเขาให้ได้เช่นกันนะครับแต่ทว่ามันก็ไม่ใช่อย่างที่พวกเขาคิดเลยเพราะหลังจากที่พวกเขานั้นกำลังนั่งแบบหาคิดวิธีในการเอาไข่มุกหยกทองคำนี้กลับมานะครับจู่ๆพลังทั้งหมดที่อยู่บริเวณรอบๆแห่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแรงกดดันที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากปล่องนี้นะครับมันก็ถูกดูดซับไปจนหมดชั่วพริบตาเดียวแถมก็ยังมีออร่าพลังอันมหาศาลได้พวยพุ่งขึ้นมาจากปล่องอีกนี้อีกด้วยนะครับมันก็ทำให้พวกเขาก็ไม่รู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับหยกไข่มุกกบทองคำนี้แต่จู่ๆพระเอกก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างหล่อเท่นะครับก็สามารถมีชีวิตรอดกลับขึ้นมาได้อีกด้วยแถมความแข็งแกร่งของพระเอกนั้นจากที่อยู่แดนสวรรค์ขั้นที่7นะครับแต่เมื่อได้ดูดซับพลังทั้งหมดที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ไปความแข็งแกร่งของพระเอกก็อยู่ในแดนสวรรค์ขั้นสูงสุดแล้วนะครับพระเอกก็ยังสามารถได้หยกไข่มุกกบทองคำนี้มาอยู่ในการครอบครองอีกด้วยซึ่งมันก็ทำให้เหล่าองค์ชายคนอื่นก็ถึงกับทึ่งและก็ตกใจเลยนะครับไม่คิดเลยว่าพระเอกจะมีความสามารถในการรอดชีวิตขึ้นมาได้พลังความสามารถยังเพิ่มขึ้นมาอยู่ในแดนสวรรค์ขั้นสูงสุดอีกด้วยจะโชคดีเกินไปหรือเปล่าวันนี้ก็ทำให้องค์ชายสุเสียงก็ถึงกับยอมรับเลยนะครับว่าพระเอกนั้นเป็นอัจฉริยะตามที่เขานั้นได้เคยพูดได้เคยกล่าวเอาไว้จริงๆและคนที่ดีใจที่สุดหลังจากที่พระเอกนั้นสามารถรอดชีวิตกลับมาได้มันก็คือเหล่าองค์หญิงจากตระกูลหนิงนั่นเองพวกเธอนั้นก็กระดิกกระดารู้สึกดีใจมากๆที่พระเอกนั้นยังสามารถมีชีวิตรอดกลับมาได้เพราะถ้าเกิดว่าพระเอกตายไปก็คงจะไม่หาสามีแต่ดีๆแบบนี้ได้อีกแล้วนะครับที่จริงก็แบบรู้สึกหลงรักพระเอกเข้าแล้วนะครับองค์หญิงจากตระกูลหนิงในตอนนี้ซึ่งองค์ชายซุนเซียงนะครับถึงแม้ว่าตัวเขาเองอยากได้ไข่มุกกบทองคำนี้กลับไปอยู่ในการครอบครองก็ตามกลับไปที่นิกายเจิ้นหยางของพวกเขาแต่เนื่องด้วยที่พระเอกนั้นก็เป็นคนที่คว้ามันกลับมาได้ตัวเขานั้นก็มีศักดิ์ศรีมากพออยู่แล้วจึงทำให้ก็เลยแบบว่าไม่ได้คิดที่จะเข้าไปโจมตีหรือว่ายึดจากพระเอกแต่อย่างใดก็เลยแบบยอมรับความพ่ายแพ้ให้พระเอกเป็นผู้ชนะและก็นำเอาหยกไข่มุกกบทองคำกลับไปนะครับแต่ตัวเขาเองก่อนที่จะออกไปจากที่นี่ก็ได้เตือนพระเอกเช่นกันเพราะรอบๆบริเวณซากปรักหักพังแห่งนี้นะครับหรือว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์โบราณแห่งนี้มันก็มีเหล่าท่านโสจากนิกายเจิ้นหยางได้ล้อมรอบเอาไว้หมดแล้วเพราะถ้าเกิดว่าพระเอกออกไปจะถูกจัดการฆ่าทิ้งแน่นอนพวกเขาเองมีความแข็งแกร่งมากๆนะครับแถมก็ยังมาหลายคนอีกด้วยไม่สามารถรับมือได้แน่นอนก็ได้เตือนพระเอกก่อนที่จะเดินหนีออกไปจากที่นี่นะครับองค์ชายเสียงที่จริงแล้วก็เป็นห่วงพระเอกนั่นแหละครับผมแต่ก็ไม่อยากที่จะบอกไปตรงๆส่วนทางฝั่งของเหล่าองค์ชายจากอาณาจักรนิรันดร์นะครับไม่ว่าจะเป็นองค์ชายที่มาจากตระกูลเหลียนพวกเขาเองก็อยากได้ไข่มุกกบทองคำจากพระเอกนี่ครับเลยได้ยื่นข้อเสนอให้กับพระเอกไปถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นยอมร่วมมือกับพวกเขาและก็ยอมมอบไข่มุกหยกกบทองคำนี้มาให้แก่พวกเขา รับรองได้เลยว่าจะเป็นคนปกป้องพระเอกหลังจากที่ออกไปจากสถานที่แห่งนี้แน่นอน แต่สุดท้ายพระเอกก็ไม่สนใจอะไรอยู่แล้ว และก็มีแผนการที่ดีกว่านั้นนะครับ ก่อนที่พระเอกก็จะได้พุ่งเข้าไปจับตัวทั้งสองคนเอาไว้ เป็นตัวประกันเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าออกไปแล้ว มีคนคิดที่จะฆ่าและก็จัดการเขา ก็จะเอาสองคนนี้เป็นตัวประกันไปแทนนะครับ และหลังจากที่พระเอกนั้นสามารถออกมาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์โบราณแห่งนี้ได้ โดยก็ได้จับองค์ชายจากอาณาจักรนิรันดร์และก็ตระกูลเหลียนมาเป็นตัวประกันอีกด้วยนะครับ แต่พอออกมาจริงๆก็ไม่ได้เจออะไรใครหน้าไหนนะครับ พระเอกก็เลยแบบว่าวางๆทิ้งเอาไว้ที่นี่เลยนะครับ ก่อนที่จะได้เดินหนีออกจากทั้งสองคนนี้ไป โดยที่ไม่ได้แก้มัดหรือว่าไม่ได้ปล่อยเลย ถ้าเกิดว่าออกไปได้ก็ออกไปเองละกัน แต่หลังจากที่พระเอกนั้นกำลังมุ่งเดินทางกลับไปที่นิกายยินยางของเขาแล้วนะครับ แต่มันก็ไม่ง่ายอย่างที่พระเอกคิด เพราะหลังจากที่พระเอกนั้นคิดว่าสถานที่แห่งนี้ปลอดภัย ไม่มีใครมาเล่นงานหรือว่าจับตัวเขาแน่นอนนะครับ จู่ๆพระเอกก็ได้มาเจอกับใครบางคนที่ยืนดักหน้าเขาเอาไว้แล้ว ซึ่งพระเอกถึงแม้ว่าจะรู้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่อันตรายห้ามเข้าใกล้เด็ดขาด แต่ทว่าก็ไม่ทันแล้วนะครับ พวกเขาก็เป็นท่านโสจากนิกายเจิ้นหยาง มาที่นี่เพื่อมาจัดการฆ่าพระเอก และก็แย่งเอาหยกไข่มุกกบทองคำกลับไปให้ได้เช่นกันนะครับ แถมก็ไม่ได้มาคนเดียวอีกด้วย มากันเป็นขโยงพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปแบบรัวๆ และเนื่องด้วยในความสามารถของพระเอกอยู่เพียงแค่แดนสวรรค์ขั้นสูงสุดเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับเหล่าท่านโสกลุ่มนี้นะครับ ก็เรียกได้เลยว่าอยู่ในระดับผู้เหนือธรรมชาติหมดแล้ว ในการที่พระเอกนั้นจะสามารถโจมตีหรือว่ารับมือได้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แทบที่จะไม่สามารถเป็นไปได้นะครับ และแล้วพระเอกก็ถูกโจมตีเล่นงานจนได้รับบาดเจ็บไป ถึงแม้ว่าเหล่าท่านโสจากนิกายจันหยาง พวกเขาเองก็มีความสามารถและก็มีโอกาสมากพอ ในการที่จะจัดการฆ่าพระเอกไปในวันนี้นะครับ แต่พวกเขาก็ไม่ทำเช่นนั้น เพราะก็มีความสนใจในตัวพระเอกมากพอสมควร เพราะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในความแข็งแกร่งของพวกเขาและก็พระเอกก็เรียกได้เลยว่ามีความแข็งแกร่งที่แตกต่างกันมาก แต่พระเอกก็สามารถต้านทานป้องกันการโจมตีพวกเขาได้ โดยที่ถูกการโจมตีและก็ไม่ตายภายในครั้งเดียวนะครับ แสดงว่าเด็กคนนี้จะต้องมีร่างกาย และก็พลังที่แข็งแกร่งซ่อนอยู่ในร่างกายแน่นอน ก็เลยคิดว่าจะจับตัวพระเอกกลับไปที่นิกายเจิ้นหยางของพวกเขานะครับ แต่ทว่ามันก็ไม่ง่ายอย่างที่พวกเขาคิด เพราะพระเอกก็คงจะไม่ยอมถูกจับตัวไปง่ายๆอยู่แล้ว ก็ได้ทำการใช้ทุกวิถีทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังภูมิศาสตร์ของเขา รวมถึงวิชาชิงเย่าโยหนึ่งก้าวสู่อิสรภาพ ในการรีบเคลื่อนที่และก็หนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ แต่ทว่าพระเอกจะทำอะไรยังไงก็ไม่สามารถทำได้เช่นเคยนะครับ ไม่สามารถหนีออกจากเหล่าท่านผู้โสทั้ง 5 คนจากนิกายเจิ้นหยางได้เลยแม้แต่น้อย เพราะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบเหล่าท่านผู้โสจากนิกายเจิ้นหยางทั้ง 5 คน ก็เป็นกองกำลังสุดแข็งแกร่งของนิกายเจิ้นหยางเลยก็ว่าได้ มาที่นี่เพื่อมาจัดการและก็จับตัวพระเอกโดยตรงนะครับ พระเอกแทบที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ถ้าเกิดว่าพวกเขาเอาจริง ซึ่งทำให้พระเอกในตอนนี้นะครับก็เลยแบบว่าถูกล้อมรอบเอาไว้ได้หมดแล้ว จะขยับไปทางไหน ก็ถูกโจมตีเล่นงานเหมือนเดิมนะครับทางเดียวที่จะทำได้ก็จะต้องยอมจำนนและก็สู้ตัวตายเท่านั้นนะครับก็มี2ทางเลือกให้พระเอกได้เลือกซึ่งพระเอกก็เลือกทางเลือกที่2อยู่แล้วถ้าเกิดว่าจะจับตัวเข้าไปที่นิกายเจิ้นหยางก็คงจะยอมสู้ตายจะดีกว่าพระเอกจึงคิดว่าจะทำการระเบิดพลังทั้งหมดที่เขามีนั้นออกมาในการต่อสู้และก็ต่อกรกับเหล่าท่านโซทั้ง5คนไปนะครับแต่ถ้าว่าพระเอกก็ยังไม่ได้โชว์เทพเลยสุดท้ายก็มีใครเข้ามาช่วยพระเอกเอาไว้ทันนะครับซึ่งคนคนนั้นมันก็คือศิษย์พี่อ้วนของพระเอกนั่นเองนะครับตัวเขานั้นก็รับรู้สัมผัสได้ถึงอันตรายที่เกิดขึ้นกับพระเอกมาที่นี่ในวันนี้ก็เพื่อมาช่วยชีวิตพระเอกเอาไว้ให้ได้ซึ่งตัวเขาเองก็มีความแข็งแกร่งที่อยู่ในระดับไหนก็ยังไม่รู้นะครับรู้เพียงแค่ว่าหลังจากที่เหล่าทั้งโซนได้เห็นศิษย์พี่อ้วนของพระเอกแล้วก็มีความแค้นเป็นอย่างมากนะครับเพราะหลังจากที่พวกเขาได้พยายามจับตัวและก็ฆ่าศิษย์พี่อ้วนให้ได้แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถทำได้อยู่ดีแถมทุกคนที่พยายามเข้าโจมตีศิษย์พี่อ้วนก็ยังถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บกับนิกายเจิ้นหยางไปตามๆกันนะครับแต่เนื่องด้วยที่ความแข็งแกร่งของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นมามากพออยู่แล้วและก็ยังมีระดับพลังความแข็งแกร่งที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกในการที่จะจัดการกับศิษย์พี่อ้วนคนนี้จะสามารถทำได้ง่ายกว่าเดิมแน่นอนนะครับเพราะหลังจากที่พวกเขาเองได้เคยไล่ล่าจับตัวศิษย์พี่อ้วนก็ได้รับบาดเจ็บมากพอสมควรนะครับก็คงจะไม่สามารถฟื้นฟูร่างกายกลับมาเป็นปกติได้แน่มันก็จะเป็นโอกาสดีของพวกเขาที่ทำการจับตัวพระเอกและก็ศิษย์พี่อ้วนของพระเอกไปให้ได้ในวันนี้ซึ่งศิษย์พี่อ้วนก็เป็นกังวลเช่นกันนะครับเพราะร่างกายของเขานั้นยังฟื้นฟูไม่เต็มที่ถ้าเกิดว่าเขาต่อสู้ไปในวันนี้โอกาสที่เขานั้นจะสามารถรับมือกับเหล่าท่านโสทั้ง5คนนี้ได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกเช่นกันนะครับแต่สุดท้ายก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยอีกทอดหนึ่งนะครับมันก็คือนางฟ้าเหยาจิเทพธิดานางฟ้าเหยาจิในดินแดนใหญ่แห่งนี้นะครับตัวเขาเองก็เรียกกันเลยว่าถูกขนานนามตั้งว่าเป็นนางฟ้านะครับเป็นคนที่แบบว่าอยู่จุดศูนย์กลางของดินแดนใหญ่แห่งนี้เลยก็ว่าได้จะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับทางโลกนี้แต่อย่างใดนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเขายื่นมือเข้ามาช่วยหรือว่ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็จะทำให้ตัวเธอก็อาจจะถูกลงโทษจากคนที่อยู่เบื้องบนก็เป็นได้นะครับแต่เนื่องด้วยที่พระเอกก็เป็นน้องชายของเธออีกคนเธอก็คงจะไม่ยอมที่จะปล่อยให้พระเอกนั้นถูกโจมตีหรือว่าจับตัวไปได้แน่นอนถ้าเกิดว่าจะถูกลงโทษหรือว่าโจมตีเธอก็จะยอมเต็มใจที่ทำการโจมตีจัดการคนพวกนั้นไปนะครับก็แบบไทยแบบกล้าที่จะมาทำการแตะต้องตัวพระเอกสามีในอนาคตของเธอแล้วก็รับรองได้เลยว่าจะไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆเช่นกันและเมื่อเหล่าท่านโสกลุ่มนี้นะครับมาที่นี่เพื่อมาเอาหยกไข่มุกกบทองคำตัวนางฟ้าเยาจิหรือว่าศิษย์พี่สาวเฉวียนเยียนนะครับตัวเธอก็เลยได้ทำการเจตจำนงของพวกเขานำเอาหยกไข่มุกกบทองคำจากพระเอกมาบีบแตกสลายกลายเป็นชิ้นส่วนเล็กๆนะครับแยกออกกระจุยกระจายออกไปถ้าเกิดว่าพวกเจ้าเนี่ยอยากได้ก็ไปตามเอาซะแต่ถ้าเกิดว่าพวกเจ้านั้นคิดจะทำร้ายเล่นงานน้องชายของข้าข้าก็จะไม่ยอมปล่อยพวกเจ้าไปเช่นกันและสุดท้ายแล้วพวกเขาก็เลยต้องยอมที่จะหนีไปนะครับเพราะถ้าเกิดว่าสู้จริงๆไม่สามารถเอาชนะหรือว่าต่อกรกับศิษย์พี่สาวเสวียนเยียนได้แน่นอนนะครับก็ไม่รู้นะครับว่าพี่สาวเสวียนเยียนมีพลังที่อยู่ในระดับไหน รู้เพียงแค่ว่าตัวเธอนั้นก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นนางฟ้าหรือเทพธิดาเหยาจิแล้วจึงทำให้พระเอกที่ได้มาเจอกับพี่สาวเฉวียนเยี่ยนก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับเพราะนานแสนนานแล้วที่ได้ห่างหายจากกันไปนะครับจนสุดท้ายแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับได้เจอศิษย์พี่สาวเฉวียนเยี่ยนตอนแรกๆเลยนะครับตอนนี้ก็ผ่านมาถึงเกือบ200 ตอนนะครับพระเอกเพิ่งได้กลับมาเจอพี่สาวเฉวียนเยี่ยนอีกครั้งก็เป็นระยะเวลาที่ผ่านไปนานแสนนานเลยก็ว่าได้นะครับแต่สุดท้ายพระเอกก็หลังจากที่ได้ถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บมาร่างกายก็ทนไม่ได้นะครับก็เลยได้ล้มหมดสติลงไปนะครับในตอนนี้พระเอกก็อาจจะยังไม่แข็งแกร่งมากๆนะครับแต่ในอนาคตหลังจากตอนที่200ไปพระเอกได้ฝึกไปอีกสักนิดแน่นอนนะครับว่าแข็งแกร่งแบบไม่มีใครสู้ได้แน่นอนช่วงหลังๆนะครับจึงทำให้ศิษย์พี่อ้วนของพระเอกหลังจากที่ได้รับรู้ว่าพระเอกนั้นมีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับนางฟ้าเหยาจิหรือว่าพี่สาวเฉวียนเยี่ยนนะครับตัวศิษย์พี่อ้วนก็ถึงกับว่าอิจฉาพระเอกเล็กน้อยไม่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะโชคดีขนาดนี้แต่ก็ไม่เป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องพระเอกอีกต่อไปนะครับเพราะตัวเขาเองก็คอยแอบดูแลพระเอกมาอยู่ห่างๆอยู่แล้วหลังจากที่อาจารย์ก็เคยได้รับมอบหมายเอาไว้ว่าให้ดูแลพระเอกอยู่ห่างๆนะครับถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นมีอันตรายถึงแก่ชีวิตจริงๆเขานั้นถึงจะสามารถยื่นมือเข้ามาช่วยพระเอกได้นั่นเองนะครับก็เป็นเหตุผลที่ศิษย์พี่อ้วนก็รู้สึกเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มากพอสมควรเพราะพระเอกนั้นก็ยังไม่ได้แข็งแกร่งมากเทียบเท่ากับเขานั่นเองนะครับแต่ในตอนนี้ก็ได้รับรู้แล้วว่าพระเอกนั้นมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับพี่สาวเฉวียนเยียนถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในความแข็งแกร่งและก็อิทธิพลของพี่สาวเฉวียนเยียนแล้วก็เรียกได้เลยว่าไม่มีใครกล้าแตะต้องพระเอกแน่นอนนะครับหลังจากที่ทุกอย่างไม่ได้จบลงด้วยดีพี่สาวเฉวียนเยียนก็ได้พาพระเอกนั้นกลับไปที่ที่พักของเธอก็เรียกอีกอย่างก็จะเป็นแบบบ้านพักหรือว่าตำหนักที่อยู่ของเธอนั่นเองนะครับก็ได้พาพระเอกมาแนะนำไม่ว่าจะเป็นคนรับใช้ของเธอทั้งสองคนรวมถึงอาจารย์ของเธอที่คอยฝึกฝนมาเป็นตลอดระยะเวลาที่หลายปีที่ผ่านมาอีกด้วยจนเธอได้แข็งแกร่งถึงขนาดนี้นะครับจนพระเอกที่ได้เห็นกับอาจารย์ของพี่สาวเฉวียนเยี่ยนแล้วก็ถึงกับตกใจมากพอสมควรถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในรูปร่างหน้าตาลักษณะของอาจารย์ของพี่สาวเฉวียนเยี่ยนแล้วก็เรียกได้เลยว่าเป็นเด็กเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเพียงแค่ภายนอกนะครับที่จริงแล้วอาจารย์ของพี่สาวเฉวียนเยี่ยนก็มีอายุนับร้อยปีแล้วนะครับแต่ก็เป็นอะไรบางอย่างก็ไม่รู้นะครับจึงทำให้ร่างกายของเขาก็ยังดูเด็กเหมือนเดิมซึ่งอาจารย์ของพี่สาวเฉวียนเยี่ยนนะครับก็เคยได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระเอกมามากพอสมควรอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับพระเอกที่เคยช่วยชีวิตพี่สาวเฉวียนเยี่ยนศิษย์ของเธอเอาไว้ในดินแดนสุสานปีศาจก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นเหตุผลที่ตัวเขาก็พอจะรู้ชื่อเสียงเรียงนามพระเอกมาก่อนว่าเป็นใครมาจากไหนนั่นเองนะครับแต่ถึงแม้ว่าพี่สาวเฉวียนเยี่ยนจะบอกว่าพระเอกนั้นเป็นน้องชายของเขานะครับแต่สุดท้ายตัวเขาเองก็ไม่เชื่ออยู่แล้วนะครับก็ทำให้เธอเองนั้นก็ได้เข้าเรื่องหลักๆเลยก็เป็นเรื่องการแต่งงานของพระเอกกับพี่สาวเฉวียนเยี่ยนการเชิญแขกไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ฝั่งของพระเอก รวมถึงตัวเขาเองก็จะจัดงานอันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับเข้าเรื่องงานแต่งงานของพระเอกกับพี่สาวเฉวียนเยี่ยนแล้วไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะครับเจอกันเพียงแค่ครั้งเดียวจะจัดงานแต่งงานขึ้นให้กับพระเอกแล้วซะงั้นนะครับแต่เนื่องด้วยที่พระเอกก็ไม่อยากให้พี่สาวเฉวียนเยี่ยนเป็นที่ลำบากนะครับเพราะเขานั้นก็มีศัตรูมากมายถ้าเกิดว่าตัวเขายังไม่แข็งแกร่งขึ้นมากกว่านี้ก็คงจะไม่สามารถปกป้องพี่สาวเฉวียนเยี่ยนได้พระเอกก็เลยได้ตอบปฏิเสธไปว่าพี่สาวเฉวียนเยี่ยนนั้นเป็นเพียงแค่พี่สาวของเขาเท่านั้นไม่ได้มีความสัมพันธ์มากไปกว่านี้แล้วและตัวเขาเองก็ยังมีคู่มั่นหรือว่าคู่สมรสมาแล้วเรียบร้อยนะครับจึงทำให้ตัวอาจารย์ของพี่สาวเฉวียนเยี่ยนได้ยินคำพูดของพระเอกก็ถึงกับไม่พอใจมากๆเลยสิครับเพราะตัวเขาเองก็เคยมีเรื่องราวในอดีตเกี่ยวกับผู้ชายมาก่อนนะครับก็เคยถูกผู้ชายหลอกนั่นแหละครับผมในตอนนี้พระเอกที่เข้ามาตีสนิทสนมกลมเกี่ยวกับพี่สาวเฉวียนเยี่ยนก็อาจจะเป็นเพราะจะทำให้พี่สาวเฉวียนเยี่ยนหรือว่าศิษย์ของเธอนั้นเป็นที่กำบังเป็นโล่ให้ใช่ไหมก็เลยได้ทำการระเบิดพลังออร่าอันมหาศาลนะครับเป็นแรงกดดันในการเข้าโจมตีเพื่อจัดการพระเอกไปนะครับสั่งสอนให้ได้รับรู้ว่าความแข็งแกร่งเจ้าแค่นี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเป็นน้องชายของศิษย์ของข้าเด็ดขาดแต่สุดท้ายแล้วนะครับแรงกดดันของเขาถึงแม้ว่าจะแข็งแกร่งมากๆพระเอกที่มีพลังอยู่ในแดนสวรรค์ขั้นสูงสุดก็ยังสามารถป้องกันการโจมตีของเขาได้เขานั้นก็ถึงกับทึ่งเลยก็ตกใจพอสมควรนะครับไม่คิดเลยว่าพระเอกที่มีความสามารถเพียงแค่แดนสวรรค์ขั้นสูงสุดเท่านั้นสามารถต้านทานแรงกดดันของเขาได้ก็ยอมรับเลยนะครับว่าพระเอกนั้นมีความสามารถตามที่เขานั้นเกินคาดไว้จริงๆนะครับก็เลยแบบยื่นข้อเสนอให้แก่พระเอกไปถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นสามารถต่อสู้เอาชนะคนรับใช้ของพี่สาวเฉวียนเยี่ยนได้หนึ่งคนก็จะให้พระเอกนั้นเป็นน้องชายของพี่สาวเฉวียนเยี่ยนไปและก็จะให้ฝึกที่นี่จนกว่าจะไปถึงผู้เหนือธรรมชาติให้ได้นะครับพระเอกก็เลยแบบยอมรับในข้อเสนอนี้และก็ได้เลือกแม่นางหยานเจอนะครับก็จะเป็นคู่ต่อสู้กับเขาถึงแม้อาจารย์ของพี่สาวเฉวียนเยี่ยนนั้นจะมีความมั่นใจว่าพระเอกคือต้องพ่ายแพ้แน่นอนนะครับเพราะคนรับใช้ของแม่นางเฉวียนเยี่ยนก็มีความแข็งแกร่งผู้เหนือธรรมชาติแล้วพระเอกอยู่เพียงแค่แดนสวรรค์ขั้นสูงสุดเท่านั้นไม่สามารถเอาชนะแม่นางหยานผู้นี้ได้แน่นอนนะครับแต่ทว่าพี่สาวเฉวียนเยี่ยนก็มีความมั่นใจในความแข็งแกร่งของพระเอกพอสมควรเธอนั้นก็เชื่อได้เลยว่าพระเอกจะสามารถเอาชนะแน่ๆนะครับและหลังจากที่ทั้งสองได้พร้อมแล้วแม่นางหยานเตอผู้นี้ก็ได้ทำการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปแบบรัวนะครับไม่รู้ว่าโกรธเกลียดเครียดแค้นพระเอกมาจากไหนเขาโจมตีพระเอกไปแบบไม่ยั้งแต่ทุกการโจมตีของเขาก็ยังไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้เลยแถมพระเอกนั้นก็ยังโจมตีความพิโรธของจักรพรรดิป่าเถื่อนต้านทานและก็ทำให้เธอลอยกระเด็นออกไปอีกด้วยนะครับก็เชื่อได้เลยว่าพระเอกนั้นมีความสามารถพรสวรรค์ตามที่โมเอาไว้จริงๆนะครับและเพื่อปิดฉากในการต่อสู้นี้ก็ไม่อยากเสียอายขายขี้หน้าอีกแล้วนะครับแม่สาวหยานเตอผู้นี้ก็เลยแบบเปิดรูปแบบเอาจริงเลยนะครับในการโจมตีนี้จะสามารถเอาชนะพระเอกได้แน่นอนแต่ก็ยังไม่รู้ผลนะครับใน EP นี้ก็จบไปก่อนนะครับ EP ที่ 193 นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้ EP หน้าคลิปหน้าก็เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย